เสียงหยุดหยุดแล้วแบบงงง
ใช่เดี๋ยวนี้มานั่งนึกถึงตัวเองอยู่ว่าแบบมีแรงนึกถึงตัวเองแบบเหมือนเมื่อก่อนก็เคยทำงานหนักมามันก็ขอสบายหน่อยอย่างเงี้ยเออใช่ไหมเออก็พยายามนึกถึงตัวเองอยู่อย่างนั้นอะเออตลอด
แล้วพอดาว
ไม่มีเลย
ดาวก็ดาวเลย
ลูกกิ้งก็เอามานะ
แล้วเขางงกู
ไม่ได้
ของโอเขาแนะนำให้พา
นั่งยืนโชว์
ออกข้างนอกทำกิจกรรมอะไรที่ไม่เคยทำ
อันนี้
ทีนี้ก็คือต้องใช้ยาแล้วไง
ให้มันนอน กินยาเลย
ใช้ยาแล้วแต่ว่า กินไม่ทันเอ้ยกินไม่ทันกินกินไม่ทันว่ากินไม่ไม่ไม่ตรงมันก็เลยมีผลเอฟเฟกต์ยา
เป็นข้อทำให้มีตาเคยกินนะ
ไม่คือไม่
เคยไปหาหมอจิตอยู่ เขาบอกว่าฉันประเมินเป็นซึมเศร้าระยะกลางก็มันแบ่งเป็นระยะด้วยเหรอวะ
มีมีมีระยะต้นระยะ
แล้วก็กินยาได้ประมาณสักแปดวันก็โควิดมา
แล้วลูกสาวอะ ลูกสาวลงรายการมอปะเนี่ย
คิดว่าลง
แล้วลงด้วยไง
ไม่บอก
ยังไม่แน่ใจเลยอะพูดไม่ได้
แต่แต่แต่ลง
เนี่ยที่นั่งอยู่นี่คือคือเหลือๆกันอยู่ปะเนี่ย
อยาก
ไม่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 
เล่เล่ พี่แตงลงไหม
ไม่ ไม่ค่อยเล่นรายการพี่ลงเนี่ยเพราะมออนขี้เกียจ
แต่รู้แล้วมันแต่บิ๊ก พี่แตงครับพี่แตงพี่เทพเกมเลย
มอ
เราก็เลิศนะเราก็ไม่ได้
ใช่
เขาไม่ได้อ่อนให้เราตีอะ
ไม่อ่อนเลยแต่เขาลูกเขาไม่ถนัดไงไม่ถนัดแล้วเราเรารับหลัง
ถ้าเจอเก่งกว่าสู้ได้ไหม
สู้หมดแหละเจอใครก็ได้
ไม่ได้เหงื่อนี่นะ ไม่เปลี่ยนหนัก
แต่มีลูกอะไรนั้นนะกรอบแบบ
รถรถเนี้ยรถนี้กับรถนี้ เป็นทุกที่เลยพี่ขอเจ้าสาวก็เป็นขอเจ้าสาวก็เป็น
ของพี่แฮปปี้ก็เป็น
เป็นทุกที่เลยพี่ ใช่ไหม ขอเจ้าสาวเอาจากเจ้าตัวก็เป็น ไม่แต่ว่ามันมันกรอบไปถึงลูกเขียวมันลูกเขียวก็กรอบ
เกี่ยวประกอบกับพี่
ตีเพื่อน
แสดงว่ามันลดคุณภาพหรือว่ายังไงหรือว่า
มันก็มีสิทธิ์อยู่นะพูดถึงพี่บอกไม่ถูกเหมือนกันนะ
แล้วลูกผมดื้อกว่าเดิมนะจริงไหมพี่
ใช่ใช่ครับ
ดื้อมากเลยนะ
เมื่อกี้อะตีไม่เดินเลย
ตอนแรกผมคิดว่าผมไม่มีแรง ตอนแรกผมคิดว่าไม่มีแรงอะตีไปตีมา
ไม่ถึงหลัก
ไม้สวย
โอ้ยเราตีตีที่เราก็พูดกันแล้วลูกแบบมันตีมันมากกว่าแล้วก็ไม่มีลูกแบบให้เราจับเลย
นั่นแหละสิ
แล้ว
แต่ว่าที่ที่อื่นเขาเล่นลูกอื่นกันนะ
เออ
ที่อื่นเขาเล่นวิกเตอร์ เล่นหลิงเหมย
เออเออหญิงเหมยนี่ดังนะพูดถึง
เชียงใหม่เล่นหลิงเหมยหมดเลยจ้ะ
อืม
ทุกสนามเลยจ้ะ
ใช่ไหมคนด้วยใช่ไหม
ทุกสนามคนแต่มันมันไม่มันเออมันก็ทนอะไรแต่มันก็
แต่ว่าเราก็ต้องตีให้
บอกไม่ถูก
หลิงเหมยมันชอบออกอ่ะ
เออมันตีแล้วมันเหมือนกับว่ามันบอกไม่ถูกมันชอบออก
ไม่ มันมันมันตีแล้วก็
เหมือนเป็นเป็นทรงแบบนี้เลย มันไม่ได้แบบมีความแบบยืดหยุ่นเหมือนเขาว่าอะไรแบบ
ไม่มีความตีและข้อมูล
ตีอย่างนั้นหมดเลยแล้วแพงด้วยนะเล่นเล่นที่นู่นนะ
เชียงใหม่เหรอ
ลูกยี่ลูกยี่สิบสี่บาท
โอ้โหนี่ยี่สิบกว่าเลยเหรอ
หลิงเหมย
โอ้ยี่สิบสี่บาท
ยี่สิบสี่บาทครับพี่พี่นี่ตกใจเลยวันนั้นไปเล่น
แพงนะ
อ๋อพี่ตามพาไม้ไปด้วยเหรอ
ครับ อ๋อไม่ครับไปเช่าที่นู่นหมดแล้วทั้งรองเท้าและไม้และเสื้อ
อ๋อ อ๋อเราเราอยากไปเล่นหน่อยใช่ไหม
สุดท้ายก็คือเขาไม่รักเราพี่พี่พี่อีท
อืม
เขาไม่รักเราเลย
เออเขาเขา.